คืนวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีหมาป่าหน้าดุวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สจะเปิดรังที่โมลินิวสเตเดียมรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สศึกสองสัตว์ที่ต้องมางัดกันเพื่อความฝันที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่พอสมควร เจ้าบ้านวูฟแฮมตันวันทูคอทุยวันเดอร์เรอร์สปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน ทักทายแฟนๆด้วยอันดับโซนกลางค่อนล่างของ table แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ ห้า ยิง สิบเก้า เสีย สิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียติดลบอยู่ ห้า ประตูและมีอยู่ สิบสอง คะแนน ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ หก แต้ม และตามหลังคู่แข่งในนัดนี้อย่างเดอะไก่ห่างไกลถึง สิบสี่ คะแนนเลยทีเดียว ไกลโพด ในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์สผลงานยังทรงดีแม้เพิ่งจะมีหลุดแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลมาหมาดๆแบบแผลสด ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ สอง เพราะเพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงคืนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นี่เอง แข่ง สิบเอ็ด ชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิง ยี่สิบสาม เสีย สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบ และมี ยี่สิบหก คะแนน ตามหลังจากฝูงแบบหายใจรดต้นคอแบบห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น ได้ลุ้นได้เสียวได้สู้กันไปยาวๆอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้ นัดล่าสุดของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สผลงานหมาป่าไม่รับประทาน เมื่อพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ทั้งที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้ เจอทีมใหญ่ช่วงหลังพวกพระเดชพระคุณท่านก็ทำผลงานได้ดีเป็นบ้า แต่พอเจอทีมระดับใกล้เคียงกันกลับจัดงานได้ไม่น่าประทับใจไม่แน่ไม่นอนซะอย่างนั้น นัดนี้เล่นในบ้านพร้อมรับงานกับทีมใหญ่ ต้องมาดูว่าพวกเขาจะทำได้อีกนัดไหมกับทีมใหญ่ในเกมนี้ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์สล่าสุดฟอร์มหลุดเละเทะแบบเป๋ออกอาการชัดเจน เปิดบ้านเจอเชลซีอัดเละคาที่มา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เจอไป สอง ใบแดงแบบจุกๆทำให้ทีมเสียตำแหน่งจ่าฝูงไปจนได้ เพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาไม่พลาดในสัปดาห์ที่ผ่านมา แพ้ในนัดล่าสุดนี้ ไม่รู้ว่าจะส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจ ความมั่นใจของทีมไปมากน้อยขนาดไหน Head to Head คู่นี้หวดกันมาแล้วทั้งสิ้น สิบแปด ครั้งในพรีเมียร์ลีกผลงานใกล้เคียงกันแต่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สนั้นทำได้ดีกว่าหน่อยวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สชนะไป หก ครั้งเสมอ สาม และเป็นทางท็อตแนมฮอตสเปอร์สที่เอาชนะไปได้ เก้า ครั้ง สถิติก็พอได้เบียดได้บี้ได้ไล่กันสูสีแต่ไม่มาก แถมนัดล่าสุดที่เจอกันวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สก็เปิดบ้านจัดงานอัดท็อตแนมฮอตสเปอร์สจนปีกหักไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในปีนี้นี่แหละ คู่นี้ชนะกันไม่ค่อยจะขาดสักเท่าไหร่ โดยรวมแล้วไม่เกิน สอง ประตูที่ชนะกันได้ ถือว่าพอเอาใจช่วยได้แบบมีลุ้นเลยทั้ง สอง ทีม เรียงสีตีเม็ดเคาะออกมาแบบเจาะฟอร์มในช่วงนี้ ทีมเยือนดูดีดูน่าไว้ใจมากกว่าอยู่พอสมควร เพราะเจ้าบ้านก็ดูทรงดูอาการแล้วมีเป๋มีเซแบบไม่น่าไว้ใจอยู่เนืองๆ ความกดดันของทั้งสองทีมน่าจะมีมากพอๆกัน แต่ความยากของเกมนี้ เจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันดูท่าแล้วจะมีมากกว่าผู้มาเยือนอยู่นิดหน่อย ใจเสียจากนัดก่อนมาด้วยกันทั้งคู่ ต้องมาดูว่าในนัดนี้สมาธิและความมุ่งมั่น ฝั่งไหนจะมีมากกว่ากันหมาป่าขอเสมอก็ไม่เป็นไร แต่เดอะไก่ยังไงก็ต้องมองไปที่ สาม คะแนนเต็มเพียงเท่านั้น นั่นจึงจะถือว่าเป็นจุดที่น่าพอใจจนลืมเซ็งจากเกมนัดที่ผ่านมา